อากาศปีนี้40องศาแม้ว่าคุณจะคุกเข่าขอร้องฉันฉันจะไม่ต่อพัดลมไฟฟ้าอีกต่อไปนี่คือสิ่งประดิษฐ์ทำความเย็นที่ผลิตโดยโรงงานของเราพัดลมเย็นใน3วินาทีอุณหภูมิดลดลงถึง12องศาเครื่องเดียวสามารถครอบคลุม500ตารางเมตรเพียงใช้1กิโลวัตต์โมงเป็นเวลา1คืนสามารถวางไว้ในห้องครัวห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนหากคุณต้องการมันด้วยเคลิกที่ลิง์ด้านล่างเพื่อซื้อมันในอากาศร้อนแบบนี้แอร์ราคาแพงและเลือนไฟฟ้าฉันจะซื้อแอร์แบบพกพาให้ภรรยาค่าไฟรายเดือนไม่ถึง100บาาททไม่รู้้สึกกเเียใจจหลััังงิดวน สวัสดีครับเพื่อนๆที่คลิกวิดีโอฉันจะแสดงให้คุณดูตอนนี้แอร์แบบพกพารุ่นใหม่ไม่จําเป็นต้องใช้คอมเพรสเซอร์ภายนอกแขวนไว้บนผนังเมื่อคุณกลับบ้านแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องหาคนติดตั้งใช้งานง่ายมากหน้าจอสัมผัสอัจฉริยะเต็มรูปแบบสามารถปรับได้สูงสุด35องศาสามารถปรับลดต่ำลงได้12องศาเตาตามที่คุณต้องการวางไว้ในห้องนั่งเล่นระหว่างวันวางไว้ในห้องนอนตอนกลางคืนวางไว้ในห้องน้ำเวลาอาบน้ำ อย่าลืมซื้อในขณะที่ผู้ผลิตมีโปรโมชั่นต้องสีเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่ขนาดเล็กนี้ถูกกว่าท่าอาหารมื้อเดียวสามารถรับแอร์เคลื่อนที่อัปเกรดใหม่ปี2024นีถูกจริงๆนะไม่อยากซื้อเลยแต่ถูกจริงๆสินค้าดีมาของแถมก็ดีเหมือนกันอันเดียวก็สามารถตอบสนองครอบครัวได้ฉันเสียใจจริงๆเสียใจที่ไม่ได้ซื้อมันเร็วกว่านี้ขายโดยตรงจากโรงงานฉันซื้อเพิ่มอีกสองอันคุณไม่ได้ซื้อมันลดราคา30%เมื่อวันก่อน เมื่อวานคุณคิณคดว่ามันแพงพร้อมส่วนลด50%วันนี้เราจะให้ส่วนลด90%แก่คุณถ้าคุณไม่ซื้อจะไม่พบมนันตอนนี้เพียงคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเพื่อนๆที่ต้องการสิ่งนี้ต้องซื้อฉันบอกคุณแล้วอย่าคิดเรื่องนี้เลยรีบซื้อซะเพราะเรามีโปรโมชั่นในวันนี้ราคาวันนี้เหมาะมากจริงๆถ้าคิดว่าน่าซื้อสนใจคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและซื้อได้เลย